ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง
ผอคะนี่ผอถอดหนูออกจากการเป็นนางเอกเหรอคะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เป็นเลิศเนี่ยเขายื่นคำขาดแล้วนี่ว่าคุณน่ะไม่ยอมเรียนการแสดงไง
โอ้ยผอคะ แล้วหนูต้องทำยังไงล่ะคะ
อันนี้ผมก็บอกไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันคุณไปคุยกับเป็นเลิศเขาเอาเองแล้วกัน
คุณขา นี่ คุณถอดฉันออกจากการเป็นนางเอกเหรอคะ
ก็คุณไม่อยากเรียนไม่อยากพัฒนาตัวเอง ผมก็ไม่รู้จะทำไงแพรว
โอ้ยใครบอกล่ะคะ ฉันเนี่ยอยากเรียนการแสดงมากๆเลยค่ะ จริงๆ
ผมว่าคุณต้องไปคุยกับครูเลิฟดูเองนะผมแล้วแต่ครูเขา ถ้าคุณผ่าน ผมก็เอา
ฮัลโหล
ครูขา
อืม
วันนี้ครูไม่สอนเหรอคะ
จ้า
นี่แพรวอยากเรียนมากๆเลยนะคะจริงๆค่ะโอ้ยพร้อมตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะนะคะครูค่ะนะคะหนูอยากเรียนมากเลยค่ะโอ้ยหนูเป็นได้ทุกอย่างเลยค่ะเป็น เครื่องซักผ้าก็ได้ค่ะเป็นเครื่องดูดฝุ่นโอ้ยเครื่องดูดฝุ่นเป็นไปแล้วนะคะเป็น ไก่ตัดหญ้าค่ะหนูนะคะอุ้ยเป็นห้องเก็บของก็ได้นะคะนะคะครูขา นะคะเป็น รถตักดินก็ได้ค่ะจริงๆค่ะครูสอนเถอะนะคะนะคะหนูขอร้องแล้วค่ะ
อ๋อก็พอได้อืม ครับ ครับ ครับโอเคครับ
เรียบร้อย
ยิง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  ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม Thank you ขอบคุณครับ ยินดีครับ
เฮ้ยกลับเว้ยสถานีปิดแล้ว แล้ว
โอ้โห คุณพี่ครับเอาข้าวสารไปแบกสักกระสอบไหมครับแหมแต่งตัวซะโอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ ปุ่ม
อย่ายุ่งดิผมกำลังทำงานอยู่
นี่ใช่นี่ดูเลยการจะทำให้เสียงแหลมอย่างนี้ดูท่านจะทำช้าๆชัดๆจำนะ ทันไหม เสียงทุ้มดู อ้าวลองดู นี่ไปแค่อะไรนี่แค่อะไรเอ้าโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนี่ดูใหม่ทีนึง นี่โอเคนะ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฉันว่านะถ้าเกิดว่าคุณสาวมาเห็นความตั้งใจของแกนะ เขาคงจะ พร้อมที่จะให้อภัยแก แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะ เมื่อแก ดีขึ้นแล้วเนี่ย แกซ่อมมันด้วย มันแพงว่ะ ไปก่อนเว้ยไม่เกี่ยว
นักข่าวถ่ายได้คาหนังคาเขาแฉสัมพันธ์ลับนักแสดงสาวกับผอ.ล่อล่อลับลับ
แฟนคุณเมย์ยืนอยู่ตรงนี้ถึงเวลาพูดความจริงแล้ว
นี่ ยายเมย์ไปเป็นแฟนแกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ คุณแอล
แอดแอลนั่นยอดรักนี่แอดบาว
ทนไม่ไหวแล้วนะยายแพรวพอทำไมทำกับเพื่อนหนูอย่างนี้ไอ้แพรวทำไมทำแบบนี้
นี่ของรักของฉัน